เสร็จแล้ว อ้าววันนี้มาทานเมนูอาหารกับลุงนันอีกเช่นเคยครับ วันนี้กินกันแบบง่ายๆสไตล์ลุงนัน น้ำพริกปลาร้า หมูแดง นี่ ขาหมูน้ำแดง พร้อมกับผักต้มไหนผักต้มหยิบมาหน่อยดิ ฟางดิ นี่กะหล่ำปี กะหล่ำปีหัวปีผักต้มเนาะ มาทานกับลุงนันเลยครับ นะครับ ก็มาทานกับลุงนันได้เลยครับ ยังไงยังไงก่อนจะชมคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องประสานเผือกงามด้วยนะครับมาทานกันเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว หมูแดงก่อน อร่อย
ไม่มีน้ำเลยพ่อ
ขาหมู ฮะ อะไรนะ
ขาหมูไม่เอาน้ำมาด้วย
ลืมตักน้ำ
อืมน้ำราดไม่เลย
ลืมตักน้ำขาหมู ตักมาแห้งๆ
อือฮึ
อร่อยก็ ว่าไงครับ ว่าไง หืม ว่าไง กินแล้วข้าวอ่ะ กินไปแล้วจะมาเงี้ยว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 อะไรอ่ะ หืม
ใส่มะนาวสักเปรี้ยวนะ
หืม อะไรกินไหม
อืมอร่อย
อะไรกินข้าว
น้ำพริกมัน
หมดชามแล้วกินเร็วจังเลย
สาดทิ้ง เอา
เมียกินไม่ได้ ไม่ได้หรอก
พอมันเยอะกว่าให้ให้ที่ปวดขา น้ำพริกเหรอ
หนัง หนังนุ่มๆ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าอย่างไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องประสาร เผือกงามด้วยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ